ตอนนี้นะ ค่ะเราก็อยู่ที่ตลาดตากฟ้า คนนี้ ซื้อไม่หยุดเลย ใช่ค่ะ
ได้หลายอย่างเลยค่ะ เพราะว่าหิวข้าวยังไม่ได้กินข้าวแต่เช้าเลย
ตอนนี้อุ้ยตลาดแบบของเยอะมาก รักสุขภาพมากเลยค่ะ กินพืชธัญพืชก็คือข้าวโพดอบเนย
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็วันนี้เป็นวันพุธที่ 10 พฤศจิกายนนะคะ วันนี้นะคะเป็นคลินิกของผู้ป่วยจิตเวชนะคะ แล้วก็เป็น
โทษนะคะ เจาะเลือดด้วยถึงคิวยังคะตรงนี้
เจาะเลือดหรือยังคะ
ซักประวัติ เจาะแล้วค่ะเขาบอกประมาณ4 โมงเรียกไปยังคะเขาเพิ่งมา
อันนี้เขาน่าจะไม่ได้เรียกตามคิวแล้วอะค่ะ
แล้วแต่ใบที่เขามีใช่จ้ะรอฟังอะจ้ะตามแล้วค่ะคุณประจำค่ะเดี๋ยวนั่งรอสักครู่นะคะ เพราะว่าเขารอผลเลือดนะคะได้ตั้ง4 โมงก็ไม่รู้ว่าเรียกหรือยังอ๋อยังค่ะน่าจะยังค่ะเพราะเขาเพิ่งเรียกกันเองใช่ค่ะ
จ้าจ้า เลิกชมก่อนตอนนี้ไม่ไหวแล้ว หัวจะปวดมาก คนเยอะมาก วันนี้เป็นคลินิก HT คือความดัน แล้วก็จิตเวชแล้วก็ ARV ที่เป็นเอดส์ <laughs> คนเยอะแล้วอยู่กันแค่สองคนเพราะว่าอีกคนหนึ่งไปตรวจตา วันนี้วันที่ 12 พรุ่งนี้วันที่ 13 ก็เป็นวันเกิดใครก็ไม่รู้
วันนี้นะคะคนไข้แบบว่าไม่ค่อยเยอะเลย
พูดจาเพ้อเจ้อ วันนี้ OPD ก็จะ เงาเงาหน่อย อุ้ยแต่เหงื่อไหลนะ วันนี้คือว่างมากไม่ไหวแบบว่าว่างแบบว่างเลยอะเหงาเศร้าเซ็งเบื่อ แล้วคนไข้ก็เยอะมากมากๆ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่ก็คืออาหารนะคะ ที่ฉันกินทุกวี่ทุกวันนะคะ นี่ก็ของเพื่อนอีกคนนะคะ ที่ไม่กินเนื้อหมู <laughs> ตลอดชีวิตนะคะ ไม่ได้เป็นอิสลามนะคะ แต่ว่าอะไรคะ
เหม็นหมู
ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ OPD นะคะ วันนี้วันศุกร์นะ แล้วเป็นวันสุดท้ายนะวันนี้คนน้อยแบบน้อยมากๆ น้อยมากๆน้อยมาก นี่
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายซึ่ง นี่มีพี่อ๋อยมาด้วย
วิ ลำไยอ่ะ
อันนี้เราอยู่ที่ร้านหมูกระทะกันนะคะ
ร้านหมูกระทะชื่อร้านว่า
จะบอกว่า
รักจัง
อร่อยรักจังอร่อยมากวันนี้พี่อ๋อยพามาแล้ว คนนี้ ไปแล้ว
วันนี้นะคะ เราก็มาออกหน่วยกันที่ไหนคะ
โรงเรียนรามพยนต์ค่ะ
วันนี้เป็นการประชุมอะไรนะ <laughs> แผนเผชิญเหตุ เป็นวันที่2นะคะ ที่เราอยู่สสอนะคะ วันนี้นะคะ เราก็มาลงพื้นที่สวอปนะคะ กับ โรงเรียนซ่อนกลิ่นอุปถัมภ์หรือว่าโรงเรียนบ้านแคทรายนะคะ มีเด็กอนุบาลเต็มเลย